โอเคครับในขณะที่ อุณหภูมิ3องศานะครับตอนนี้เมื่อกี้หลับไป2ชั่วโมงเดี๋ยวกำลังจะต้องออกไปถ่ายตอนนี้เลทไป15นาทีแล้วนะฮะก็ มาดูกันว่าผมจะแต่งตัวอะไรบ้างในอุณหภูมิ3องศาแบบนี้ จริงบอกว่าแต่งให้มัน กันหนาวไว้ก่อน ตอนนี้ผมมีแค่กางเกงดำกับ เสื้อสเวตเตอร์นะฮะ เป็นเหมือน jumper มากกว่า ผมคิดว่าผมจะ เพิ่มเสื้อที่เป็นเหมือนแบบเป็นเสื้อไหมพรม อีกตัวหนึ่งเข้าไปนะฮะนี่ก็เป็นเสื้อไหมพรม นะฮะ knitting นะครับเบิ้ลเข้าไปเลย เพื่อความอุ่น แต่เสื้อแบบนี้พอใส่ตัวเดียวเนี่ยมันจะคัน มันเลยต้องพยายามหาเสื้อที่เป็นผ้าที่มันสบายผิวหน่อยยัดอยู่ข้างใน นะฮะ ผมก็จะเบิ้ลเข้าไป แบบนี้ นะฮะ หนาวแบบนี้ผมว่าหมวกสักใบ น่าจะดีมีขนด้วย น่าจะช่วยให้เราอบอุ่นขึ้นได้บ้างไม่มากก็น้อย ก็ใส่หมวกเข้าไปด้วย นะฮะใส่แหวนเข้าไปด้วยเผื่อจะอุ่นขึ้น อันนี้ไม่เกี่ยว เสร็จปุ๊บเท่านี้สำหรับอากาศ3องศาแล้วมีลมผมว่าไม่พอ ผมจะเพิ่ม โค้ทไปอีกหนึ่งตัวนะฮะซึ่งเป็น fur coat คือโค้ทขนนั่นแหละ ก็
Program contains flashing images which may be a problem for sufferers of photosensitive epilepsy.
เป็น fur ตัวนี้ ข้างในเป็นขนหมดนะครับ อุ่นมาก อย่างนี้ถ้าหนาวอยู่ผมแนะนำว่าให้อยู่โรงแรมครับไม่ต้องออกไปไหน แล้ววันนี้ก็เป็นวัน แรกของผมที่ Tokyo กับอุณหภูมิ3องศานะครับและนี่คือการแต่งตัวของผมเดี๋ยวผมจะใส่ fur ตัวนี้ให้ดู ก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้ late
MTV World Stage
ทีมงานญี่ปุ่นไปแล้ว15 นาที
Century Beetle brings you the
คนญี่ปุ่นเขาตรงเวลามากนะฮะเจอ Thailand Only เข้าไป
venues.
late ไป15นาที
Back of their successful sixth album,
เรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมการแต่งตัว สู้อากาศหนาวของผมที่ Tokyo แล้วเจอกันใหม่ครับ
they have sold over 31